เห็นคาตาควงเจชนาธิปสวีทไกลถึงญี่ปุ่น ชีวิตที่อังกฤษ มุกดา นรินทร์รักษ์ สยบข่าวคู่จิ้นเข้มหัสวีร์เป็นได้แค่เพื่อนแพ้ผู้ชายทั้งสองคนล่าสุดเข้มหัสวีร์และมุกดา นรินทร์รักษ์ได้ออกมาอัปเดตความสัมพันธ์เคลียร์สถานะให้ฟังชัดเจนว่าตกลงแล้วมีลุ้นจิ้นนอกจอไหมคนชงเยอะมากว่าอยากให้เป็นแฟนกันสักทีเข้มอยู่ในสถานะแบบนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคมากๆแล้วครับเราก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องคาดหวังมากมายนอกจากสิ่งที่จะมอบให้เขาในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถ support เขาได้หรือรองรับอะไรบางอย่างที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราก็คอยช่วยเหลือคอย support กันแบบนี้ผมว่ามันโอเคแล้วนะเป็นมิตรภาพที่มากกว่าเพื่อนไหมเข้มมันเกินไปแล้วครับเหมือนเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วมีทั้งพี่หนิงและทุกๆอย่างเวลาเราปาร์ตี้ก็มักจะได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆมันสนิทใจมากว่าที่จะมีสถานะอย่างอื่นมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยล่ะครับเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆต่อกันมีคำนิยามสถานะพิเศษของคู่เราไหมเข้มไม่มีเลยครับเราอยู่กันเป็นครอบครัวสบายมากๆแล้วครับณตอนนี้เราคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วสบายใจที่สุดแล้วครับในอารมณ์บางอย่างจะเข้าใจได้ว่าณตอนนี้มุกรู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไงมันอยู่ด้วยกันมานานก็ค่อนข้างที่จะมองออกว่าเราเล่นได้มากน้อยแค่ไหนและถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์ไม่หยุดสำหรับนางเอกสาวมุกมุกดา นรินทร์รักษ์หลังถูกจับตาว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกับนักเตะหนุ่มเจชนาธิปสงกระสินยิ่งล่าสุดถูกฝ่ายชายออกมาตอบคอมเมนต์แฟนๆที่เชียร์ให้ return ไปคบกับอดีตหวานใจเมพิชนาสาขากรว่าตอนนี้เจ้าตัวไม่โสดแล้วทำให้หลายคนมองว่าสาวที่คบกับหนุ่มเจอาจจะเป็นสาวมุกดานี่เองล่าสุดมุกดาเผยว่ามุกไม่รู้ว่าที่พี่เจบอกว่าไม่โสดแล้วเขาหมายถึงใครแต่ไม่ใช่มุกแน่นอนค่ะหัวเราะเพราะจริงๆแล้วพี่เจเป็นพี่ที่เราเคยไปถ่ายรายการด้วยกันตอนไปถ่ายก็มีแค่ความสนุกและความตลกล้วนๆเราบริสุทธิ์ใจเลยว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันหลังจากถ่ายรายการครั้งนั้นก็ไม่ได้เจอกันเลยเราต่างคนต่างทำงานสายงานเราก็อยู่คนละสายอย่างชัดเจนพี่เจตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเป็นหลักนานๆทีจะมาแข่งที่ไทยถึงจะได้กลับมาบอกเลยว่าคนที่พี่เขาคุยอยู่ไม่ใช่มุกตั้งแต่มีข่าวมุกก็ยังไม่เคยคุยเรื่องนี้กับพี่เขาเลย